นักเรียนกราบสวัสดีครับคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็น วันพฤหัสบ
ดี
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสบายดีกันไหมคะ สบายดีไหมคะนักเรียน
สบายดี
เป็นนักเรียนต้องพูด มีหางเสียงด้วยสิคะ ต้องพูดว่ายังไงคะ
สวัสดีค่ะ
ดีมากนะคะ วันนี้นะคะ วิชาแรกเป็นวิชา อะไรคะนักเรียน บอกครูมาหน่อยสิคะ วิชาภาษาอัง
กฤษ
ค่ะ ดีมาก แล้วคาบที่สองล่ะคะ เดี๋ยวครูดูตารางก่อนนะคะ วิชา อะไรคะ ไหนสมศรีบอกครูหน่อยสิว่าวิชาอะไร ฮะ ตอบช้าจังเลยอ่ะ วิชา วิทยา
ศาสตร์
ดีมากค่ะ เราเป็นนักเรียนนะคะ เราจะต้องทำตัวของเราให้เป็นเด็กที่เรียบ
ร้อย
แล้วก็ต้องเป็นคนที่ กระฉับกระ
เฮง
ตอบไม่ถูกนะคะ กระฉับ กระ
เฉง
ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยครูจะให้นักเรียน ไปเรียน วิชานี้นะคะ วิชา
สา
ยังไม่ได้ถามค่ะ วิชาพละศึก
สา
ค่ะ ดีมากนะคะ เอาละค่ะ ยังไงแล้วเนี่ย พรุ่งนี้นะคะ เราค่อยกลับมาเจอ
กัน
โอเคค่ะ ในตอน
เช้า
ค่ะ เวลา ครูดูตารางของครูก่อนนะคะ เวลา 9
โมง
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะนักเรียน โอเคค่ะ หัวหน้าชั้น บอกชั้นไปได้ค่ะ
นักเรียนกราบสวัสดีครับคุณครู
ค่ะ มีแต่นักเรียนชายนะคะ ห้องนี้ โอเค